สวัสดีครับ ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการบรรยายธรรมะในครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็คือตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2555 ขณะนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงตรงพอดีนะครับ สำหรับหัวข้อธรรมะที่จะพูดให้ฟังในครั้งนี้ กรุณาตั้งใจฟังดีๆ เพราะว่าใช้เวลาไม่นานครับ ไม่น่าจะเกิน 12 นาที นะครับ ก็เบ็ดเสร็จเลยนะครับ จงเปิดใจรับฟังด้วย หัวข้อที่จะพูดในครั้งนี้ก็คือ วิธีระงับความโกรธเด็ดขาด แบบนอกตำรา ผมจะพูดเรื่อง วิธีระงับความโกรธเด็ดขาดแบบนอกตำรา ด้วยการ ยกมือไหว้ ด้วยการยกมือไหว้ ด้วยการยกมือไหว้ นะครับ ขอกราบเรียนท่านผู้เจริญแบบนี้นะครับ วิธีนี้อาจจะดูมันแปลกๆ ปกติเนี่ยคนบนโลกนี้ไม่ว่าจะปฏิบัติธรรมหรือไม่ปฏิบัติก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่คนบนโลกนี้ไม่ชอบก็คือ ไม่อยากมีความรู้สึกหงุดหงิด เกิดขึ้นในความรู้สึกในอารมณ์ ทุกคนอยากจะ สบายๆ นะครับ อยากมีความรู้สึกที่ดีที่ถูกใจอยู่ตลอดเวลา อุบายที่จะมาพูดกันในวันนี้เป็นอุบายง่ายๆที่สุดแต่เชื่อได้เลยว่าอาจจะทำยากที่สุด เพราะว่าผมได้เผยแพร่อุบายวิธีนี้มาเกิน10 ปีแล้ว จากการที่ผมเป็นวิทยากรรับเชิญไปบรรยายธรรมตามสถานที่ต่างๆนะครับ เผยแพร่มาเกิน10 ปีแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ผลหรอก เพราะเรากลัวอาย แล้วก็อัตตาอาจจะสูงเกินไป ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเวลาที่ชาวโลกมาสนใจปฏิบัติธรรม ก็บอกว่าอยากปล่อยวางไม่อยากยึดมั่นถือมั่น เพราะมีคำกล่าวว่าเมื่อไปยึดมั่นถือมั่นอะไรขึ้นมาแล้วมันก็จะมีความกลุ้มใจความทุกข์ แต่เวลากระผมแนะวิธีให้ซึ่งง่ายมากๆกลับไม่สนใจจะทำกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตกลง คนบนโลกนี้จะเอาอะไรก็เลยไม่รู้เหมือนกัน มาตรงนี้ผมก็มีหน้าที่จะบรรยายให้ฟัง ก็ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาก็ลอง กรุณาเปิดใจกว้างๆรับฟังว่าการยกมือไหว้เป็นวิธีระงับความโกรธได้เด็ดขาดจริงๆ แล้วก็เป็นการลดอัตตาทิฏฐิมานะความมีตัวตนนะลดความ ยึดมั่นถือมั่นกับว่านี่เป็นเรา เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นผู้ที่จะต้องมีคนมาเคารพนับหน้าถือตา เป็นผู้ที่คนจะต้องมาไหว้เรา หลักการปฏิบัติธรรมท่านบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย มีตำราเขียนว่า หากเราลดมานะได้ทิฏฐิมานะการถือตัวถือตนได้ ตามสมควร มันมีความสุขจริงๆมันเกิดจากจุดนี้หากเราสามารถที่จะยกมือไหว้ใครต่อใครได้แบบสนิทใจโดยไม่เคอะเขินซึ่งสิ่งนี้จำเป็นจะต้องค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป มันไม่ได้เห็นผลภายใน 2-3 วัน บอกตรงมันเห็นผลภายใน10 ปีก็ไม่ช้าหรอก20 ปีก็ไม่ช้าเพราะท่านจะตัดภพตัดชาติเวียนเกิดเวียนตายได้ด้วยอุบายการ ยกมือไหว้ดังนั้นวิธีการยกมือไหว้จึงเป็นวิธีการระงับความโกรธได้เด็ดขาดจริงๆ คือยกมือไหว้ยังไม่พอจำเป็นจะต้องยิ้มจิ๊ดจี๊ดซิดซีที่มุมปากแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ มุมปากผมใช้คำว่ายิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดยิ้มจี๊ดจี๊ดซีดซีดที่มุมปากสองข้างแล้วยกมือไหว้ เช่นเจออะไรปุ๊บเราก็จะบอกว่า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ ทำแบบนี้ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ นะครับทำแบบนี้ครับ สวัสดีท่านก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ อะไรประมาณนี้ แรกๆการกระทำเนี่ย มันอาจจะรู้สึกเคอะเขินแหยงๆแห้งๆไปบ้างทำบ่อยๆมันจะคุ้นชินลองทำแบบนี้นะครับ กล่าวคือ เวลาเราไปนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เวลาเขาไปส่งเราปลายทางแล้วพอลงจากรถปุ๊บเมื่อชำระค่าโดยสารไป10 บาทก็ยกมือไหว้บอกว่าขอบคุณมากนะครับที่คุณมาส่ง หากคุณไม่มาส่งผมเดินตากแดดแย่เลย นี่การยกมือไหว้พร้อมกับยิ้มจิตจีซีซีเป็นการทอดไมตรีเป็นการเริ่มต้นเหมือนกับรักษาอารมณ์ของเรารักษาความรู้สึกของเราการยกมือไหว้พร้อมกับยิ้มจิตจีซีซีในหลายๆเรื่องในวิถีชีวิตประจำวันเป็นการทอดไมตรี เหมือนอุบายรักษาอารมณ์แบบนอกตำราไม่มีตำราไหนเขียนหรอกผมคิดขึ้นเองแล้วได้ผลด้วยเป็นแต่เพียงว่าจะกล้าทำด้วยใจจริงๆหรือเปล่าหากเราเคยไปทำด้วยอุบายวิธีอื่นๆมามากมายสารพัดแล้วไม่ได้ผล ก็ลองเปิดใจเอานี่เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งก็ไม่ขี้เหร่แต่ประการใดนะครับก็ไปลองดูกัน นะพอไปกินข้าวแกงกินก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง พอแม่ครัวพ่อครัวทำมาให้เราก็บอกเขาว่าโอ้อาหารอร่อยครับขอบคุณมากนะครับถ้าคุณไม่มาขายตรงนี้ผมคงเดินตากแดดอีกไกลเพื่อไปกินที่อื่น เห็นไหมวันหนึ่งอาจจะยกมือไหว้คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ยกมือไหว้แม่ค้าขายผลไม้ป้าครับเงาะขายโลเท่าไหร่ครับเขาบอก30งั้นผมเอาโลหนึ่ง ตอนไปซื้อนี่ก็ยิ้มยิ้ม จะต้องฝึกบ่อยๆนะครับอยู่ที่บ้านต้องทำตรงนี้ดีกว่าการไปอะไรแล้วอาจจะเคยทำด้วยวิธีอื่นๆมาเยอะแล้วซึ่งผมไม่อยากพูดที่เนี้ยนะครับเราอาจจะใช้อุบายหลายๆวิธีอาจจะเคยได้ยินมาว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าโกรธแล้วไม่ดีมีโทษอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราก็ไม่เคยสามารถระงับความโกรธได้เด็ดขาดถึงแม้ไปนั่งแผ่เมตตาให้เขาบางทีมันก็ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่วิธีนี้แหละครับ ผมใช้ได้ผลชะงัดจริงๆมีอะไรยกมือไหว้ <laughs> ยิ้มจิ๊ดจิ๊ดติ๊ดติ๊ดเอาไว้ก่อนเมื่อเรารักษาอารมณ์ใจความรู้สึกของเราให้มันผ่องใสแล้วทุกอย่างมันจะมีดีกับดีครับท่านผู้เจริญลองทำเหอะอย่าเพิ่งวิจารณ์อะไรเลยมันเป็นเรื่องรู้เฉพาะตัวและการกระทำอย่างนี้นี่แหละคือปฏิบัติธรรมขั้นสุดยอดเหมือนรวบรัดรวบยอดทางลัดสั้นตัดตรงสู่พระนิพพานคือเหมือนกับการที่เรายกมือไหว้คนได้อาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาด้อยกว่าเรา นะครับเขาไม่เสมอเรา นะมานะคือไปคิดว่าคนนี้เท่ากับเราก็ดีสูงกว่าเราต่ำกว่าเราเสมอเราเนี่ยแหละครับคือการยึดมั่นถือมั่นในมานะถือตัวถือตน พอเราทำงี้ปุ๊บรู้สึกว่าต่างคนต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกันแต่ประการสำคัญการกระทำอย่างนี้ก็คือเราทำเพื่อรักษาความรู้สึกของเราให้ผ่องใสอยู่ตลอดเวลานะครับผมใช้แบบนี้ ไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าเวลาเขาคิดเงินก็บอกขอบคุณมากนะครับที่คุณช่วยคิดสตังค์ให้ไม่งั้นผมเอาของออกจากห้างไม่ได้ขอบคุณมากนะครับป้านะที่มาขายขนมหวานผมได้กินขนมอร่อยๆนะครับขนมอร่อยครับนี่พูดกับตัวเองยกมือไหว้แล้วก็ยิ้มจิตจิตติดติดนะวันหนึ่งไปทำอย่างนี้กับใครหรือใครสัก10 กว่ารายกับเพื่อนร่วมงานสวัสดีครับไปไหนมาครับ ใครเขาจะไหว้ตอบหรือไม่นั่นไม่ใช่ประเด็น ขอให้เราได้ทำเป็นพอแล้วเราทำเพื่อรักษาอารมณ์แล้ววันหนึ่งมันจะพอกพูนมันจะใบหน้าผ่องใสยิ้มแย้มแจ่มใสความโกรธแทบไม่เกิดขึ้นมันมีแต่รู้อารมณ์คิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีง่ายคงจะเข้าใจนะครับผมอยากจะขอพูดอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ นักปฏิบัติธรรมบนโลกใบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจ เวลาได้ยินเสียงก็รำคาญในเสียงหนวกหูบ้างเห็นรูปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ชอบ ได้กลิ่นที่ไม่ดีก็ไม่ชอบลิ้มรสอาหารที่ไม่ถูกใจก็ไม่ชอบสัมผัสอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็ไม่ชอบ ควรจะภูมิใจนะครับที่เรายังมีทวารทั้งห้ารับรู้ได้สมบูรณ์แบบการที่เรารู้สึกว่าโกรธไอ้นั่นมีรักโลภโกรธหลงโกรธไอ้นั่นเกลียดไอ้นี่ไม่ชอบไอ้นั่นไม่ชอบไอ้เนี่ยถูกต้องดีแล้วแหละครับผมเพราะทำไมมะ หากวันหนึ่งคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต มันไม่สมบูรณ์ในอวัยวะในการรับรู้แล้วคุณจะรู้สึกว่าเสียใจมากๆที่ว่าขณะนี้หูหนวกแล้วขณะนี้ตาเริ่มฝ้าฟางมองไม่เห็นแล้วขณะนี้กินอะไรก็ไม่รู้รสแล้วไม่รู้รสขณะนี้เคลื่อนไหวไม่ได้แล้วถึงวันนั้นแล้วคุณจะรู้สึกว่าอยากจะย้อนกลับไปให้มันมีอารมณ์โกรธฉุนเฉียวหงุดหงิดแบบเดิมดีกว่า นี่คืออุบายวิธีหนึ่งวิธีคิดอย่างนี้ดีที่สุดครับเพราะผมก็ใช้วิธีนี้มันอยากเสียงดังก็ดังนี่จงภูมิใจที่ได้รับฟังเสียงดังหนวกหูดี จงภูมิใจที่ได้กลิ่นเหม็นจงภูมิใจที่เคลื่อนไหวได้ดีจงภูมิใจได้กินอะไรแล้วชอบมั่งไม่ชอบบ้างอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง นะครับนี่คือวิธีคิดต้องคิดแบบนี้นะครับหากวันหนึ่งคุณสูญเสียการรับรู้ทุกอย่างแล้วจะรู้สึกว่าเสียใจครับจะกลุ้มใจทุกข์ใจมากกว่าเดิมอีกเป็นพันล้านเท่านะครับก็อยากบอกท่านผู้เจริญตรงนี้ว่าการรับชมคลิปธรรมะชุดนี้ อยากจะขอให้ย้อนไปรับ ชมธรรมะชุดคลิปธรรมะจิตประภัสสรมี2คลิปธรรมะจิตประภัสสรคลิปที่1และ2ความยาว40นาทีจะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยการพูดธรรมะทั้งหมดในที่นี้เป็นการยืมภาษามาพูด ไม่ได้แปลว่าเรื่องที่พูดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของมีหรือของหมดหรือของไม่มีนะครับท่านผู้เจริญครับ ทีนี้ก็พูดตรงนี้ให้ท่านฟังว่า หากเราอยากหมดโกรธอย่างเดียวเนี่ยนี่พูดแบบเล่นๆนะถ้าหมดโกรธจริงๆมันต้องหมดความรักด้วยนะ หมดโลภหมดหลงด้วย นะครับมันเหมือนกับว่าหมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่พูดเล่นๆนะหากจะมีการตัดกิเลสกันจริงๆเนี่ยนะฮะหากจะตัดกิเลสเนี่ย มันรู้หนึ่งรู้เดียวมันตัดหมดแล้วนะครับผมนะมันตัดทั้งดีชั่วบุญบาป รักโลภโกรธหลงมันไปหมดนะแต่ทุกวันนี้เราอยากจะเลือกรับคือไม่อยากหงุดหงิดอยากจะหมดโกรธแต่อยากรวยอยากมีบุญเยอะๆนะอยากขายของดีๆแล้วก็อยากอย่างนั้นอย่างนี้แต่อยากหมดโกรธแต่อย่างอื่นยังอยากมี ฟังแล้วเข้าใจไหมครับ แต่วิธีที่ผมบอกวิธีระงับความโกรธได้เด็ดขาดเนี่ยแต่มันยังไม่หมดหรอกแต่มันระงับได้ดี อีกหน่อยมันระงับได้ไปบ่อยแล้วคุณจะรู้เองว่าไอ้หมดโกรธเป็นอย่างไร แล้ววันหนึ่งพอคุณเข้าใจธรรมะที่ผมพูดมันจะอยู่เหนือโลกเหนือธรรม เพราะณขณะจิตณวินาทีนี้ผมอยากกราบเรียนท่านผู้เจริญว่า ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรตามสมมติมาปรากฏให้เรารับรู้ โกรธก็สมมุติสุขก็สมมุติทุกข์ก็สมมุติ ความรักโลภโกรธหลงก็เป็นสมมุติแต่ความรู้สึกว่ายังไม่ตายรู้สึกตัวนี่คือของจริงธรรมะที่ชาวโลกต้องการเรียนรู้คือเรื่องนี้ดังนั้นวิธีระงับความโกรธก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆที่เอาไว้สอนกันแบบโลกโลกเพื่อจะได้มีความรู้สึก สุขใจสบายใจไปตามสมมติก่อน นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นการยืมภาษามาพูดไม่ได้แปลว่าเรื่องที่พูดทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของมีหรือของไม่มีนะครับตรงนี้เข้าใจยากเรื่องที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสมมติอะไรทั้งสิ้นเป็นการยืมภาษามาพูดดังนั้นขอบอกอีกครั้งว่าณขณะนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรอะไรตามสมมติมาปรากฏให้เรารับรู้มีแต่คนบนโลกตามสมมติจะต้องทำหน้าที่ไปตามสมมติให้ถูกต้องสมบูรณ์แบบดีที่สุดนะครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณาติดตามรับชมจนจบนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขระงับความโกรธได้และเข้าถึงนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เทอญขอบคุณมากครับสวัสดีครับ